สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาแต่งรถกันครับ Nissan March นะครับ เครื่อง เค สิบสาม ปี สองพันสิบ นะครับ วันนี้ลุงดำได้สาย แอร์โฟร์ ซิ่งมาครับ อ่าเป็นสายหลอก เป็นสายหลอก อ่า ซี พี ยู นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงดำจะต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็คือของเล่นไม่แน่ใจว่ามันจะดีแค่ไหน เขาบอกว่าต่อแล้วมันจะซิ่งขึ้น เอาง่ายๆครับ ก็อ่านเข้าไปในรายละเอียดเห็นว่าจะมีการหลอกค่าความต้านทาน ซึ่งน่าจะฝังตัวอยู่ในนี้ หลอกว่าเป็นอากาศเย็นครับ เครื่องก็ฉีดน้ำมันเพิ่ม อัตราเร่งก็เพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ ต้องต้องลองครับ ก็วิธีการต่อ อันนี้คือ แอร์โฟร์ เดิมนะครับ ฝังอยู่ตรงหลังกรองอากาศนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าทำการเผาไหม้ อันนี้เป็นสายสาย แอร์โฟร์ เดิม ซึ่งมันก็จะคำนวณอากาศ คำนวณปริมาณ คำนวณอุณหภูมิอะไรพวกนี้ เข้าไป ซี พี ยู ซี พี ยู ก็สั่งให้จุดระเบิด ทีนี้เราจะหลอกมัน ก็โดยการติดตั้งสายใหม่เข้าไปในระหว่างสายเดิมเลยนะครับ ก็คือปลดปลั๊กออกมา ปลดปลั๊กออกมาให้ลอยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่สายซิ่งเข้าไป ว่าเข้าไปนั่นสายซิ่ง ก็ใส่เข้าไปให้ตรง ใส่ถูกก็คือใส่ได้ ใส่ไม่ถูกก็คือใส่ไม่ได้ แล้วเสร็จแล้ว อีกอีกปลายหนึ่งก็เอามาต่อสายเดิมของมัน ขั้วเดิมของมันนะครับ ก็มันจะใส่ มันจะลงล็อกยากหน่อย ก็ลองขยับดูตอนแรกลุงดำก็นึกว่ามันใส่ไม่ได้ แต่จริงๆใส่ได้ครับ นี่นะครับ ต้องหาตำแหน่งหน่อย อืมใส่ได้แล้วครับ กดปลดล็อกแล้วก็ให้มันยัดเข้าไป แล้วมันก็ล็อกอยู่เลย แค่นี้ครับ แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาอะไรมารัดหน่อย เอาเข็มขัดมารัดตรงนี้ อันนี้ก็เสร็จ เดี๋ยวลองไปติดเครื่องนะครับ คือก่อนใส่นะครับ ต้องติดดับเครื่องก่อนนะครับ กดกุญแจออกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแล้วเวลาใส่แล้วเนี่ย ก็ ลองมาสตาร์ทเครื่องดู สตาร์ทได้ปกติครับ เครื่องไม่โชว์ไฟอะไรทั้งสิ้น รูปเครื่องยนต์ไม่โชว์ ลองเบิ้ลดูครับ ก็ในขณะรถจอดยังไม่ได้วิ่งนี่ก็ ความรู้สึกมันก็ ก็เร่งติดเท้านะครับ แต่ของเดิมก็ติดอยู่แล้ว ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องลองวิ่งดูครับ ควันดำไม่มีนะครับ แต่ได้กลิ่นควันไอเสีย ผมคิดว่ามันกลิ่นเพิ่มขึ้นมาก็น่ามันน่าจะฉีดเพิ่มขึ้นนะฮะ ยังไงเดี๋ยวต้องลองขับนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันแล้วก็ ดูว่ามันจะซิ่งได้แค่ไหน ดูสภาพ การกินน้ำมันด้วย อันนี้ต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวไปลองขับกันครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากนำรถไปทดสอบ วิ่งจริงๆแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าอัตราเร่งดีกว่าเดิม เครื่องมันพร้อมที่จะเร่งตลอดนะครับ ก็โดยรวมแล้ว พอใจในแง่ของสปีดครับ แต่คราวนี้ ก็ต้องมาวัดดวงกันว่า เขาจะซดน้ำมันเพิ่มขึ้นมากไหม แต่ดูแนวดูแนวโน้มดูท่าทางแล้ว น่าจะกินขึ้นนะครับ ก็อีกสักระยะหนึ่งก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ อันนี้รายงานจากเจ้าของรถตัวจริงนะครับ ผมไม่ได้ไป รีวิวไปไปขับให้เขา เจ้าของรถเขาจะรู้สึก ก็รายงานมาตามนี้ครับ ท่านที่สนใจก็ หาซื้อมาลองเล่นดูครับ แค่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ